ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ยูโรปัง ขนมปังแซนด์วิชสอดไส้ กับอดีตสามีที่ต้องแยกทางกัน
เจอกันตอนสมัยเรียนอ่ะคือบ้านอยู่แถวนั้นอยู่แล้วขับรถไปมาก็เจอกันตอนเจอต่างคนต่างเรียนอยู่ก็เรียนประมาณม.3 ม.4 คุยกันได้สักพักหนึ่งจนเรียนจบก็ตัดสินใจแต่งงานช่วงที่แต่งก็หนูก็ไปเป็นเซลล์เขาก็ทำงานอยู่มาเลเขาจะกลับเดือนละครั้งบางทีก็2 เดือนครั้งค่ะมันจะมีเรื่องพวกน้ำท่อมอะไรพวกนี้ค่ะก็คุยแกก็บอกว่าหยุดหยุดก็หยุดสักพักก็เจออีกมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆก็เลยแบบตัดสินใจแยกแบบเลี้ยงลูกก็เลี้ยงคนเดียวไงมันอาจจะชินกับการเลี้ยงลูกคนเดียวด้วย ก็เลยตัดสินใจง่าย
ฝ่ายชายสามารถมีแฟนได้4 คนจริงหรือเปล่าใช่ไหม
จริงค่ะแต่ต้องได้รับความยินยอมกับ
อ๋อเรื่องจริง
จากคนหนึ่ง
คนแรกใช่ค่ะ
อืม
แล้วพอ
อ๋อจากคนที่หนึ่ง
คนหนึ่งย้อนมีสองแล้วพอคนสามก็คือสองอนุญาตหรือหนึ่งต้องอนุญาต
ทั้งหมดที่ก่อนหน้านั้น
หนึ่งกับสองต้องโอเค
ใช่
ต้องอนุญาตร่วมกัน
อ๋อต้องอนุญาตหมด
ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่อนุญาตสมมุติว่าคนที่หนึ่งอนุญาตให้มีคนที่สามแต่คนที่สองไม่อนุญาตก็ไม่ได้ต้องสองคนร่วมกัน
แต่ส่วนมากเขาจะแอบไปมีกัน <laughs> ก็ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอเพราะเดี๋ยว
พอมารู้ตอนหลังว่ามีทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมแต่บางคนก็ไม่ยอม
อืม
แต่บางคนก็ยอม
อื ม
ทำไมเขาต้องถึงมีได้4 คนน่ะ
เออทำไมถึง
แต่ว่าตามหลักก็คือถ้ามีสี่คือต้องเอาคนที่แบบลำบากเดือดร้อนเพื่อมาช่วยเขาให้มีกินมีใช้อย่างเงี้ย
มาช่วยทำงาน
ใช่
อ๋อแนวคิดคือเหมือนมาช่วยกันทำมา
ช่วยทำมาหากิน
ใช่เอาคนที่เดือดร้อนลำบากอย่างเงี้ยค่ะ
หากิน
มาช่วยกันเนาะ
แต่ว่าตามหลักจริงคนปฏิบัติไม่อย่างนั้น
<laughs> เขาเดือดร้อนเขาไม่
ใช่
เราไม่รู้
แต่ชีวิตคู่ไม่เคยมีเรื่องมือที่สาม
ใช่ค่ะไม่เคยมีเลย
โอเคเพราะนั้นเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัว
ใช่
กับไลฟ์สไตล์แล้วตอนนี้
ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
ที่ไม่ชอบกันเรื่องนี้
เออ
พอเลิกกันเสร็จแล้วก็มากรุงเทพเลยไหม
ยังค่ะยังอยู่บ้านก่อน
ยังทำงานที่นู่นต่อ
ใช่
อืม
ตอนนั้นช่วงเป็นไฟแนนซ์ก็คือหย่ากันแล้ว ใช่ค่ะ
อ๋อตอนไปทำไฟแนนซ์นี่หย่าแล้ว
อ๋อ
แน่หนึ่งแล้ว
แล้วตอนนั้นเราก็เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวก็คืออย่างเดิมมาแหละ
เรียบร้อย โอ้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตอนข้าวหมกไก่เนี่ยลำบากเลยสิเพราะว่าเนาะรับคนเดียวหน่อๆไปเลยแล้วก็ไม่กล้าบอกคุณแม่ด้วยในตอนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ตอน ไม่กล้ารบกวนแกเลย
ก่อนจะมาทำงานกรุงเทพ เธอเคยเป็นแม่ค้าข้าวหมกไก่ที่บ้านเกิดมาก่อน
ตอนที่บริษัทปิดสักพักแต่ตอนนั้นหนูไม่บอกแม่นะ 3-4 เดือนรายได้ไม่มีหนูก็เลยบอกแม่ว่าจะขายข้าวแม่ก็ถามทุนหนูก็บอกว่ามีเดี๋ยวไม่บอกแม่ว่ากู้ <laughs> ไม่บอกแม่เลยคนไปตามแม่ที่บ้านปุ๊บ หนูก็สงสารแม่ที่คนมาตามก็เลยบอกแก ว่ามีนี่นู่นสารภาพแกบอกแกก็ไม่โอเคนะที่ไปกู้มานอกระบบก็เลยบอกมันเกิดขึ้นแล้วทำไงได้ก็เลยบอกแม่ว่า ขอมาหางานที่นี่ไม่เคยห่างลูกทำใจยากหน่อย
พอมันเริ่มต้องมีการเดินทางแล้วเราก็เลยต้องบอกแม่แล้วล่ะ
ใช่
<laughs> ต้องไปสารภาพแล้วล่ะเนาะ
ก็เลยไปสาร
แม่ด่ายับเลยไหม
ไม่เหลือ
นึกว่าไม่ด่า
เออไม่เหลือพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บได้งานทีนี้คุณแม่ก็รับปากว่าจะดูแลช่วยดูแลลูกให้ทั้งสองคนเราก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพทำ
ได้ ค่ะฝรั่ง ใช่ ใช่ก็หลัง11 วันก็ทำใช่ค่ะ
งานอยู่กรุงเทพ แล้วนี่อยู่กรุงเทพอยู่ยังไงอ่ะก็เช่าห้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนอบรมนี่เขามีค่าเบี้ยเลี้ยงให้ไหม
ไม่แล้วมันหมดตรงนั้นด้วยช่วงนั้นเงินที่มี
ไม่มี นั่นน่ะสิ
ต้องลงทุนกันเองลงทุนเองอ่ะ
เออแล้วเอาเงินจากไหนอ่ะ
ขอแม่มั่งใช่ค่ะ
แม่
อืม
ทำด้านไหนนะที่สุวรรณภูมิ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นผู้โดยสาร
ตรวจค้นไอ้คือ
ตรวจค้นผู้โดยสาร
ก็คือตรงเอ็กซเรย์อ่ะผ่านเอ็กซเร
ใช่
สแกน
ย์ใช่ไหม
ตั้งแต่โหลดกระเป๋า
ของ
ดูจอ body search ตรวจร่างกาย
อื
ทั้งหมดเลย
ม
ก็จะเวียนทุก20นาทีสมมติ
อันนี้ก็คือกระเป๋าที่หิ้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
กระเป๋าโหลดใต้ท้องไม่
ถือขึ้นเครื่อง
โหลดไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวนะ
อืม
อ๋อคือดีน่าก็คือ
กระเป๋าที่หิ้วขึ้นไป
body check เสร็จ
ใช่ค่ะ
body check เสร็จก็สามารถเข้าไปนั่งดูจอได้
คือเขาจะสลับทุก20นาที
อ๋อเพราะฉะนั้น
4 ตำแหน่ง
พนักงานก็จะต้องฝึกทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะต้องสลับทุกคนทุก 20
อ๋อเหรอ
อ๋อเวียนกัน
นาที ตั้งแต่โหลดถ้าอยู่โหลดเสร็จ20นาทีต้องเปลี่ยนไป
ทุกตำแหน่งหน้าที่
search ตรวจร่างกายแล้ว search เสร็จก็ไปจอเสร็จก็
อ๋อ
มันก็จะได้ไม่เบื่อเนาะ
สลับอย่างอื่นไป back ก็คือการ ตรวจกระเป๋าว่ามีอะไรมั่งอะไรที่ต้องเอาออก
อืมเพราะว่าอ๋อ
แล้วการแต่งกายของน้องดีนาก็คือยังใส่
ใส่ผ้าคลุมเหมือนเดิม
ดีนา ใส่ผ้าคลุมเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ใส่ผ้าคลุมแต่ใส่สูทของเขาใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะคลุมแล้วก็ใส่เสื้อสูทลง
พนักงานเองก่อนเข้างานก็ต้องสแกนเหมือนกัน
สแกนเหมือนกันตรวจเหมือนผู้โดยสารทั่วไป
ใช่ไหม
อย่างน้องวีนาพี่ถามหน่อยหมวกที่ใส่อยู่เนี่ยเราต้องใส่ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะต้องใส่
ถ้าเป็นมุสลิมไม่ใส่ว่าไงมีไหม
ไม่ได้ค่ะต้องใส่แต่ว่าคนไม่ใส่ก็มี
เพราะอะไรคะ เออ
แล้วเขาปิดหลักค่ะเพราะว่าเขาห้ามให้เห็นตั้งแต่ผมแต่อะไรพวกเนี้ย
เหรออ๋อ
อ๋อ อยู่ที่คนเคร่งเคร่งเคร่งหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณดีนาไม่อยากกลับไปอยู่บ้านแล้วทำงานที่บ้านที่ปัตตานีนะ
อยากกลับค่ะ
อยากกลับแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
อยากกลับ
คิดถึงลูกแล้วเนาะ
อยากกลับเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
อย่ากลับเลย
<laughs> แต่ว่าหนูมีเหตุผลว่า
แต่หาเงินไปใช้หนี้ก่อน
เพราะว่าอยู่ที่นี่มันก็มีค่าเช่าบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยครับมี
ใช่จริงค่า
ใช่ค่ะ
รายจ่าย
ครองชีพก็สูง
แต่หนูต้องหาอย่างอื่นทำเพิ่ม
อืม
หนูเคยขับไรเดอร์นะตอนที่เป็นเซลล์ เลิกงานปุ๊บหนูเปลี่ยนชุด
อืม ขับไรเดอร์
ไปหางานที่นู่นดีกว่าเนาะที่ปัตตานีอ่ะ
แต่ว่าปัตตานี ไรเดอร์ไม่ค่อยมีรายได้เท่าไหร่ถ้าหนูทำ5 โมงกับ2 ทุ่ม ประมาณ300เอง
อืม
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 มันก็ไม่ต่างจากนี่หรอกนี่มันต้องมาเสียค่าเช่าอีกค่ากินอยู่แพง
ใช่
ได้ดูแลลูกด้วย
กรุงเทพอ่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นหนี้ได้ไงฮะ
ข้าวหมกไงข้าวหมกไง
มาขายข้าวหมก
จากข้าวหมกล้วนๆเลยเหรอ
โอ้โหหมื่น
ใช่
เอาเงินไปลงทุนข้าวหมกเนี่ยนะ
หนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วข้าวสารเขาหนูซื้อข้าวสารของเขาหมด
จากจะหมกไก่กลายเป็นหมกเรา
หมกแล้ว
หมกเลย
มันขายไม่ดีเหรอครับหรือว่าไง
<laughs> มันขายได้นะคะพี่แต่ คือ
อืม
เจ้าใหม่ด้วย
อืม
คนไม่กินเนาะช่วงนั้นพอดี
มันแปลกใหม่ไหมข้าวหลับข้าวหมกไก่อาหรับไม่เหมือนอย่างอื่น
มันไม่เหมือนรสชาติก็ไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนทั่วไป
เขาก็เลยไม่ทาน
ยังไม่ถูกปากมั้ง
ของเขา
แล้วจริงๆเราต้องไปเที่ยวแจกก่อน
เราต้องโฆษณาต้องอะไรด้วย
ก็ให้เขาชิมเล็กๆก่อนเนอะ
แล้วขายถูกไปด้วยไหมฮะเห็นบอกกล่องละ35 บาทถูก
35 ถามว่าถูกไหมมันก็ถูกแต่ถ้าหนูขาย40 มันจะขายไม่ได้เลย
ถูกนะ
เห
อืม
เออคนแถวนั้น
รอ
ก็
เนาะปัตตานีไม่ได้ขายแพงไม่ได้
ใช่ค่ะตอนนี้ด้วย
35 บาท
แต่ถ้าหนูมาขายแถวรามมันจะขายดีก็ได้
เออใช่ก็จริง
อืม
เคยได้ทิปไหม
รับไม่ได้ค่ะ
อุ้ย
ไม่ได้
รับไม่ได้เหรอน้องบริการอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีผู้โดยสารให้แต่รับไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เหมือนติดสินบน
รับไม่ได้ทุกกรณี
อ๋อเหรอ
บางคนร้องไห้เราก็สงสารแต่เราก็ต้องทำหน้าที่เราให้ดีก่อน
อืม
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ตอนนี้เราคิดไงต่อขึ้นมาทำงานที่นี่แล้วกะว่าจะกี่ปีกี่ปี
อยากกลับบ้าน
หนูว่าหนูอยู่นี่หาเงินได้เยอะกว่าที่บ้านนะ
อะไรยังไง อืม
อ่า
แต่ถ้างานเดียวมันอาจจะไม่ใช่ถ้าสมมติหนูทำแค่ตรวจค้นอย่างเดียว
มีช่องทางหาเงิน
อืม
หนูว่าอยู่บ้านดีกว่าไม่ก็
หนูก็ต้องหาเสริม
ใช่
กลับอยู่หาดใหญ่ใช่
ใช่ไหมอืมอืม
อืม
กลับไปดีกว่า
แล้วที่หนูตั้งใจอยู่ต่อหนูตั้งใจจะทำอย่างอื่นเสริม
ตั้งใจจะทำอะไรครับ
อืม
หนูมีรหัสของไรเดอร์อยู่แล้วค่ะ
สุวรรณภูมิ
อ๋อจะทำอันนี้ต่อ
ก็น่าจะ
ไรเดอร์ส่งอาหาร
หามอเตอร์ไซค์
อืมอืม
อืมเก่ง
แล้วก็ไปขับต่อ
อ่า
อืม
เขาเป็นคนลุยๆเนาะ
เพราะว่างานสวนภูมิมันเป็นกะมันจะมี3กะ
อ๋อ
เช้าก็คือ
อ๋อ
ก็มีเวลาว่าง
จะเข้า 7 โมงเช้าเลิกบ่าย 3นั่นคือกะเช้า
อืม
อืม
กะบ่ายก็บ่าย 3ถึง5 ทุ่ม
โอเค
อืม
แล้วก็กะดึก5 ทุ่มถึง7 เช้า
อืม
เราก็มีเวลาเหลือไปเป็นไรเดอร์
เวลาเหลือ
อืม
พักแค่3 ชั่วโมงก็น่าจะได้
อืมอืม
อ้าวสู้มากๆเลย
อยู่ กะไหนคนผู้โดยสารน้อยสุดนะ
ต้องดูว่าเป็นจุดของผู้โดยสารนอกหรือว่าผู้โดยสารในประเทศ
กลางคืนไหม domestic เนี่ยอย่างในประเทศนี้ก็คือ
ถ้าในประเทศ5 ทุ่มไม่มีไฟนะคะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
แค่กลางวัน
ใช่ค่ะพักผ่อนได้
ตรงนั้นก็ไม่มีกะแล้วนะหมดแล้ว
ใช่ เราก็แต่ว่าเราต้องอยู่เพราะว่าเรายังไม่หมดเวรเราเพราะว่า
อืม ต้องอยู่สนามบินมันไม่ปิด
อืม
เราเลิกงาน7 โมงเช้า
เอางี้มันตบยุงเลยดิ
ก็สบายสบาย
ก็1 ชั่วโมงเขาจะให้ไปช่วยจุดที่เป็นผู้โดยสารนอก
อ๋อ
ใช่ค่ะ จากนั้นก็กลับมาพัก
อ่า
อืมอืม
แล้วดีนาทำงานนี้เคยได้ทิปไหม
อุ้ย
รับไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
รับไม่ได้เหรอ
ทุกอย่างต่อให้ผู้โดยสารให้น้ำ
ได้นะ
สมมุติว่าพี่อยากให้ทิปเนี้ยไม่ได้
ขวดเดียว รับไม่ได้ค่ะ
มันดูเป็นสิน
เราต้องไปถามเจ้าหน้าที่การท่าที่เฝ้าจุดว่าเรา
มันเป็นสินบน
ตรวจดีจังเลยอย่างเงี้ย
รับได้ไหม
เออเป็นแบบพนักงานบริการก็คืออาจจะแบบน้องบริการอะไร
เหรอ
เคยมี
อย่างเงี้ย
ไม่ได้อันนี้เหมือนติดสินบน
ผู้โดยสารให้แต่รับไม่ได้ รับไม่ได้ทุกกรณี
เหมือนสินบน
อ๋อเหรอ
ให้เอาของผ่านไปเมื่อกี้อ่ะ
ของกินอะไรอย่างนี้รับไม่ได้ค่ะ
ก็รับไม่ได้หมดเลยโอ้นี่เป็นความรู้ใหม่เพิ่ง
ไม่ได้ทุกกรณี
อืม
รู้เนี่ย
เออ
รับไม่ได้เลย
เพราะมันเหมือนติดสินบนนะเนาะ
ใช่
ใช่
ว่าแบบว่าเออเอานี้มาให้ได้ไม่ต้องถอดเข็มขัดได้ไหมอย่าง
น้ำ หอมผ่านไปอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ค่ะเหมือน
เงี้ย
ใช่
ของที่ยึดมาพอเขาจะเก็บเข้าเครื่องเขาก็ทำลายหมดเลยคือจะบีบออกตรงนั้นเลย
อืม
อืม
อ๋อ
เหมือนไวน์อะไรคือจะเทออกหมดเลย
พวกน้ำหอมอะไรเงี้ยทำลายหมด
ใช่ค่ะ ทำลายหมด
อ๋อ
ทิ้งตะกร้าขยะเลยเนาะ
แล้วพวกมีดเมิดทำไงอ่ะ
เสียดาย
มีดก็จะมีตู้ของมีคมต่างหาก
อืม
ไฟแช็กก็จะมีกล่องต่างหาก
ให้ใส่เลยเนาะ
อืมโอเค
ใช่ค่ะพอยึดปุ๊บไปใส่ต่อ
จะได้บางทีน้ำหอมพี่เห็นใน ไอ้ถังขยะ
ใช่ค่ะ บาง
แพงๆนะ
ดีๆทั้งนั้นเลย
คนร้องเวลายึด น้ำหอมแพงใช่ร้องไห้เราก็สงสารแต่เราก็ต้องทำหน้าที่เราให้
ร้อง น้ำหอม
อืม
ดีก่อน
ต้องโยนโยน
อ่ะ
ใช่
โยน
หลังจากที่เป็นหนี้ก้อนแรก10,000หลังจากนั้นมีเพิ่มอีกไหมคะตอนนี้มีหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
ตอนนี้มีแค่อันนั้นค่ะ
อันนั้นเลยตอนนี้
แค่เดียวหมื่นเดียว
ไม่ปกติหนูไม่ได้สร้าง
ก็เป็นหนี้อยู่ 10,000
ตายแล้ว
นอกจากว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ ใช่ค่ะ
อืมโอเคอันนั้นเขาคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่
120 120
ร้อยละยี่ต่อเดือนหรือต่อวัน
ค่ะ ต่อวัน
ต่อวัน
ตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้หนูเคลียร์เขาว่าให้หยุดแค่นั้นเดี๋ยวหนูจะทยอยเคลียร์
จ่ายดอกทุกวัน หาต้นไปคืนให้ได้เป็นก้อน
ใช่ให้หยุดแค่ตรงนั้น
โอเค
อืมเอาต้นไปคืนเนาะ
แกก็ยอม เพราะเราแค่ต้องเจรจาไม่ใช่ว่าไม่คุยหนีอย่างเงี้ยถ้าเราหนีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเราได้
อืม อืม อืมโอเค
ก็เลยเน้นเจรจากับเขา
สรุปก็เป็นหนี้ 10,000 บาทค่ะพี่เป๊ะ
โอ้
ก็เอานิดๆก็เป็นตอนนี้40,000
อ้าว
ไม่ตอนนั้นก้อนแรกไม่ก้อนแรก
มาจากไหนอีกสามอ่ะ
รวมแล้วเท่าไหร่รวมแล้ว
แล้วก็เอาเรื่อยๆก็40,000ค่ะ
40,000
ก็น่าถ้ารวมดอกเขาก็น่าจะประมาณ
40,000
40,000 บาทคิดเลย
รวมดอกเหรอ
น้ำดอก
อภัยผ่าน
ก็เรื่องของผม
กดมา
ดูฝั่งนี้ค่ะ
สามผ่านเข้ารอบ
รับไปก่อนเลย 4,000 บาทค่ะ ได้ไป 4,000 แล้วนะ 10% นะเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นจากกรรมการทั้ง3ท่านกันนะคะว่าเพราะอะไรถึงให้ผ่านอาจารย์แก๊ปก่อนเลยค่ะ
ครับก็ด้วยความขยันเนาะความตั้งใจที่จะแบบดูแลลูกให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามีเรื่องที่ต้องติงนิดนึงก็คือเรื่องของดูว่านี่ก้อนแรกที่มาจาก10,000เนี่ยนะครับมาจากการที่คิดจะทำข้าวหมกไก่อาหรับเนาะซึ่งทั้งเมนูก็มีลักษณะที่แปลก กว่าที่คนบริโภคทั่วไปซึ่งก็เป็นข้าวหมกไก่สีเหลืองอะไรเงี้ยเนาะอันนี้คือจุดที่1แล้วเราก็ยังไม่ได้มีการทดลองตลาดสำรวจตลาดว่าลูกค้าชอบไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะคิดเร็วไปนิดนึงวัยรุ่นเนาะไปกู้มาทำเลยแล้วเป็นการกู้ที่เป็นกู้นอกระบบด้วยใช่ไหมฮะดอกเบี้ยถึงได้แพงมาก 10,000 เลยกลายเป็น 40,000 ใช่ไหมครับแล้วเมื่อกี้ตอบคำถาม ไม่ค่อยดีนะฮะถามว่า กล่องละ35 บาทขายแล้ว มีกำไรไหมขายถูกไปไหมอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วบอกว่าถ้าหนูจะขาย40แล้วขายไม่ได้หนูก็ต้องขาย35อันนี้เป็นคำตอบที่ไม่ใช่แล้วถ้าเราจะทำธุรกิจปุ๊บ 10,000 บาทเราต้องตั้งไว้แล้วว่าอันนี้คือเงินทุนแล้วบวกดอกเบี้ยด้วยนะ ต้องบวกดอกเบี้ยอีก20% นี่คือต้นทุนการเงินที่เราต้อง หาให้ได้มากกว่าตรงนี้เราควรตั้งราคาเท่าไหร่ต้นทุนที่ทำไปเนี่ยทำกี่กล่องขายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ต้องระวังด้วยสำหรับเด็กเยาวชนที่แบบอาจจะกระโดดเข้าใส่ธุรกิจแล้วไม่ได้คิดถึงเรื่องต้นทุนกำไรมันก็จะเกิดเหตุอย่างเงี้ยครับพอขายไม่ได้แล้วก็ ก็เลยเป็นหนี้แล้วมันเป็นหนี้ก้อนแรกสำหรับเด็กตอนนั้นก็อาจจะ เป็นหนี้เป็นภาระซึ่งเราไม่ได้ส่งก็เลยทำให้ดอกเบี้ยเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าที่ให้ก็อาจจะด้วยความตั้งใจความพยายามต่อสู้ดิ้นรนอะไรต่างๆนะครับถึงขนาดความขยันด้วยนะครับความขยันก็คือว่าทำงานตรวจที่สุวรรณภูมินะครับสนามบินก็ตรวจผู้โดยสารก็งานหนักอยู่แล้วเนาะมันเป็นกะก็จริงเป็นกะเนี่ยเขาต้องการให้เราไปพักผ่อน ไม่ได้ให้เราไปขับแก๊ปต่อต่อไปใครจะรู้ว่าการที่เราใช้ร่างกายหนักๆอย่างนี้เราอาจจะเจ็บป่วยซึ่งมันจะเป็นสาเหตุแห่งความจนอีกนะฮะของความจนและความเป็นหนี้เพราะเราต้องมารักษาพยาบาลอีกนะครับก็อยากให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ลองคิดถูกแล้วล่ะครับว่าอาจจะมีอาชีพเสริมแต่ว่าอาชีพเสริมเนี่ยทำยังไงถึงจะไม่ต้องใช้ร่างกายทำยังไงถึงจะ เป็นอาชีพที่เราอาจจะมีเวลาจัดสรรเวลาได้ดีกว่านี้นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เขาก็อยากจะไปแบบไปล่อนเล่อีกแล้ว คงหมดพลังแล้วก็ต้องกลับบ้านแล้วแหละ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
พี่จิ๊กค่ะ
สำหรับพี่จิ๊กนะคะพี่จิ๊กมองน้องดีน่าเนี่ยดูแล้วเขาเป็นคนลุย เป็นผู้หญิงที่แบบค่อนข้างที่ไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะพี่ว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเหมือนผู้ชายมากกว่า คือหนักเอาเบาสู้แล้วก็ชอบเปลี่ยนงานคือเป็นคนชอบลองของอ่ะเป็นคนแบบทำแล้วถึงที่สุดและไปมันก็ตันมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนณวันนี้ ชีวิตมันถึงที่สุดแล้วนะพลังมันหมดพอพลังมันหมดเสร็จเนี่ยมันอยากกลับบ้าน อยากกลับไปอยู่กับลูกอยากกลับไปอยู่กับพ่อแม่อยากกลับไปแล้วก็ทำได้เท่าไหนก็คือเอาเท่านั้น ไม่รู้นะพี่จากดูความรู้สึกอะเพราะเขาเป็นคนดูท่าทางแล้วเหมือนกับว่าไปอยู่ใต้แล้วเขาจะลุยมากกว่านี้อีก เพราะอยู่นี่ก็ยังคิดถึงลูกนะยังเปลืองค่าโทรศัพท์ต้องโทรหาลูกทุกวันโทรหาแม่ทุกวันโทรไหนค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ไหนค่ากินอยู่มันจะไม่พอพอบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยกลับไปบ้านคุ้มกว่าไปอยู่หาดใหญ่ก็ได้ปัตตานีก็ได้อะไรก็ได้ที่มันละแวกนั้นน่ะแล้วจะได้ดูลูกด้วยไม่เป็นภาระเช้าก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ส่งอะไรก็ว่าไปอย่างที่เขาอยากทำอ่ะเพราะชีวิตเขาจะเป็นคนนิ่งไม่ได้อ่ะเพราะไปอยู่ไอ้ตรงตุดคนเข้าเมืองนั่นมันต้องนิ่งนะ ตอนนี้เขาก็อยากจะไปแบบไปล่อนเล่อีกแล้ว เขาเป็นคนเป็นผู้หญิงที่ไม่อยู่กับที่เอางี้ดีกว่าพี่พูดนะแล้วก็คงหมดพลังแล้วที่จะโบยบินโผยผินไปไหนแล้วล่ะเนาะพลังก็ต้องกลับบ้านแล้วแหละพี่ก็ขอให้กลับบ้านอย่างมีความสุขนะคะและทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะน้องนีน่านะขอบคุณค่ะ
พี่เชาค่ะ
พี่ดูดีนาแล้วรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงฉลาด ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องหนี้ตอนนี้มีอยู่ 40,000 ถ้าสมมติทำงานไปเนี่ยโอเคมันอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องใช้เวลาในการใช้หนี้หน่อยแต่ว่าตอนนี้ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยต้องบอกกับตัวเองว่าถามตัวเองก่อนว่าเราคิดถึงลูกหรือเปล่าเราอยากกลับไปอยู่ครอบครัวหรือเปล่าที่นั่นเนี่ยโอเคค่าครองชีพอาจจะไม่ได้สูง แต่ค่าแรงล่ะ มันก็จะสูงด้วยไหมหรือว่ามันจะอาจจะไม่ได้สูงเหมือนที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นหนูต้องเลือกหนูอาจจะต้องชั่งใจแล้วก็ถามตัวเองเยอะหน่อยว่า หนูจะทนอีกหน่อยไหมเพื่อที่จะเก็บเงินแล้วก็ใช้หนี้ให้มันแบบโปร่งโล่งสบายเสร็จแล้วค่อยกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่บ้านที่ปัตตานีอันนั้นก็จะมีความสุขในรูปแบบหนึ่งนั่นคือ
คิดแบบนั้น
ความสุขของครอบครัว ที่หนูอยากได้ที่สุดแต่ตอนนี้หนูต้องทนก่อนเพราะว่าถ้ากลับไปพี่ว่าหนูได้ความสุขเร็วแต่นี่ก็ยังไม่ได้หนีมากเท่าไหร่ก็ยังต้องใช้นานไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้ามารายการนี้ก็อาจจะเป็น fast track อาจจะเป็นทางด่วนสำหรับหนูที่ทำให้หนูเนี่ยได้เจอกับลูกแล้วก็ครอบครัวได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นพี่ก็ขอให้หนูโชคดีแล้วกันแล้วก็ถ้ามีโอกาส วิ่งไรเดอร์ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่พี่สงสัยว่าทำไมข้าวหมกไก่ของหนูที่มันเป็นสูตร international เลยเนี่ย ทำไมรสชาติมันถึงแบบ ขายไม่ค่อยได้อะทั้งที่เราก็กินแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
คนบ้านเราอาจจะชินกับรสชาติที่นี่
รสชาติเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่หนูไม่ลองลุยในกรุงเทพดูอะลูก
หนูก็คิดเหมือนกันค่ะ
ลองดูดิ
ใช่ค่ะหนูคิดทั้งขายออนไลน์ได้หนูคิดหมดแต่ว่าหนูต้องตั้งหลักก่อนสักพักหนึ่ง
พี่ชาวว่าน่าทำ
ขายออนไลน์พวกในหน้า TikTok อะไรหนูมีหมดตอนนี้แต่ต้องตั้งหลักแล้วก็เรียบเรียงก่อนว่าจะทำอะไร
เนี่ย อ่ะงั้นเป็นกำลังใจสนับสนุนให้ลองทำดูแต่เรื่องเงินทุนมันก็สำคัญ
ใช่
เพราะว่าครั้งแรกที่หนูเป็นหนี้มา
นั่นแหละที่หนูต้องตั้งหลักค่ะ
หนูก็ซัดมา10,000เหมือนกัน
ใช่ค่ะหนูต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อน
มาทำข้าวหมกไก่ เพราะฉะนั้นก็หนูก็ต้องชั่งใจดีๆแต่อยากให้ลองไม่อยากให้แบบไม่อยากให้มันหายไปเพราะว่าพี่ก็อยากลองชิมเหมือนกันว่าวัตถุดิบที่เอามาจากต่างประเทศเนี่ย
หนูว่าจะเอาทำให้ชิมดู
มันเป็นแบบกวานนู่นนี่นี่นั่นอะไรที่มันใส่ในข้าวหมกไก่เนี่ยมันจะมีกลิ่นรสชาติแบบไหน อยากให้ลองดูถ้ามีเงินเนาะนะค่อยๆทำค่อยๆคิดไปแล้วกันนะครับแล้วเข้ารอบไปก็ขอให้โชคดีให้เจอลูกเร็วๆแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวที่ปัตตานีเร็วๆความรักทำให้คนตาบอดแต่ถ้ากินทุเรียนทอดทำให้คนตาแฉะครับ
เป็นคำคมร้อนใน
ครับผม
แล้วนาย
เป็นคำคมร้อนใน
สรุปก็เข้ารอบนะครับ
ตาแฉะ
ก็คิดเหมือนที่เขาคิดเหมือนกันนะคะ คิดเหมือนกันเลยเหมือนที่พี่จิ๊กนวรัตน์บอกว่า ให้กลับบ้านอย่างเงี้ยก็ใจหนูคืออยากกลับบ้านอยู่แล้วค่ะแค่มาตั้งหลักก่อนมาหาทุนจ่ายหนี้อะไรเสร็จ ก็พอได้ทุนสักนิดก็กลับบ้านแล้วค่ะ ก็น่าจะ2 ปี ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่สนามบินถ้าเป็นงานอื่นถ้าหนูหาได้แถวหาดใหญ่หนูก็ต้องกลับ ถ้ามันได้10,000 กว่าอยู่นี่ก็10,000 กว่าหนูว่าหนูกลับอยู่หาดใหญ่ดีกว่าใกล้บ้านแล้วจะกลับหาลูกตอนไหนก็ได้ ระหว่างนี้เงินเดือนไม่ออกถ้าหนูอยู่บ้านหนูก็มีข้าวที่บ้านกิน แต่อยู่นี่ถ้าไม่มีคือไม่มี
ลูกหนี้คนต่อไปคุณเหนียงจากพิษณุโลก
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
หญิงแกร่งคนนี้กับความเด็ดขาดในการก้าวไปข้างหน้าเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว
สิ่งที่ทำให้มีกำลังใจสู้กับปัญหาที่เจอนะทุกวันนี้คือเรามองว่าถ้าเราท้อแล้วเราถอยเราก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ แต่ถ้าเราท้อแต่เราไม่ถอยยังไงเราก็ลุกขึ้นได้